ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ยังไม่หมดโอกาส ถ้าได้ฟังข้อมูลจากคลิปนี้จากผม นะครับ มะเร็งได้รุกรามไปทำลายอวัยวะ จนมาก นะครับจากอวัยวะหนึ่งกระจายไปหาอวัยวะหนึ่ง ขบวนการรักษาก็ใช้มาหลากหลาย จนกระทั่งคุณหมอหยุดเพราะว่าไม่สามารถที่จะควบคุมมะเร็งได้แล้วมันก็เหลือแต่ระยะประคับประคองและดูแลตามอาการ นะครับ ภาพนี้ ระยะนี้เป็นระยะที่ผู้ป่วยต้องทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของเซลล์บำบัดเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลร่างกายดูแลเซลล์ปรับสมดุลระบบร่างกายเพื่อทำให้ร่างกายที่เหลืออยู่ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ การประคับประคองคือการรอเวลา แต่ถ้าในช่วงระยะที่รอเวลาที่เหลืออยู่ ผู้ป่วย มาฟื้นฟูร่างกายตัวเอง มาสร้างมาซ่อม นะครับมาบำบัด เซลล์ในร่างกายตัวเอง โอกาสที่จะทำให้คุณภาพชีวิตปัจจุบันและเวลาที่เหลืออยู่มันยาวขึ้นต่อไปเรื่อยๆ อยู่กับโรคมะเร็งอย่างมีความสุขเพราะผู้ป่วยมีสุขภาพที่ดีผู้ป่วยไม่ได้รับผลกระทบนะครับสุขภาพยังดีอยู่ ตรงนี้ต่างหากครับที่เป็นสิ่งที่ผู้ป่วยนะครับต้อง ปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ ใช้เวลาตรงนี้ กลับมาดูแลเพราะในเมื่อคุณหมอหยุด การทำลายมะเร็งแล้วเพราะไม่สามารถจัดการปัญหาตรงนี้ได้ ปัญหาหลักๆมันหนักมากแล้ว แต่วันนี้ถ้าผู้ป่วย ยังรอแต่การรักษาซึ่งมันไม่มีขั้นตอนอื่นแล้ว แต่มะเร็งมันก็ยังอยู่และก็ลุกลามหนักขึ้นหนักขึ้น สิ่งที่จะหยุดกับมะเร็งได้ ตัวผู้ป่วยครับต้องหยุดด้วยตัวของผู้ป่วยเอง การหยุดมะเร็งก็คือการทำให้เซลล์เสื่อมในร่างกายไม่กลายพันธุ์ไปเป็นพวกเดียวกับมะเร็ง จริงๆมะเร็งก็ไม่ได้ลุกลามมากมายนะครับแต่เซลล์ในร่างกายหลายๆเซลล์ที่เสื่อมมันพร้อมกลายพันธุ์ต่างหากครับปัจจัยมันมาจากระบบภูมิคุ้มกันต่ำปัจจัยมันมาจากความเสื่อมของเซลล์ ที่มันพร้อมกลายพันธุ์ ไอ้ส่วนที่มันแบ่งอย่างรวดเร็วอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่สามารถที่จะทำให้นะครับการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งลดลงถ้าผู้ป่วยเข้าใจเรื่องของการดูแลเซลล์ถ้าเข้าใจเรื่องของการเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ถ้าเข้าใจเรื่องของการสร้างโครงสร้างของเซลล์ให้เป็นเซลล์ที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นการใช้สารอาหารครับมีความจำเป็น ร่างกายผู้ป่วยในหลาย ๆ เคสในช่วงนี้การทานอาหารหรือโภชนาการหลัก ๆ ก็ทานลำบาก แล้วการทานโภชนาการให้มันครบให้มันได้ตรงตามที่เซลล์เสื่อมเซลล์ต้องการ มันไม่เพียงพอครับ ต้องใช้ในส่วนของงานวิจัยที่เป็นสารสกัด เป็นสูตรเฉพาะเจาะจงเข้าไป แต่เริ่มต้นที่พื้นฐานนะครับ ลองดูง่าย ๆ ครับ โครงสร้างของเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ มีองค์ประกอบของโปรตีนเป็นส่วนประกอบหลักนะครับ เซลล์ทุกเซลล์นะฮะโปรตีนเป็นองค์ประกอบของเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นทำไมคุณหมอถึงต้องแนะนำให้ผู้ป่วยกินไข่วันละ 8 ฟอง 10 ฟองทำไมผู้ป่วยมะเร็งต้องทานโปรตีนเยอะขึ้นกว่าคนปกติ แค่พื้นฐานชีวิต แค่กลุ่มอาหารกลุ่มเดียวเนี่ยแหละครับ ผู้ป่วยสามารถทานโปรตีนได้ไหมครับ วันละ 60 กรัม 70 กรัม 80 กรัม ตามน้ำหนักตัว เพราะเทียบน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ผู้ป่วยต้องทานโปรตีน 1.5 กรัม เพราะฉะนั้นโดยค่าเฉลี่ยแล้วครับ 60ถึง80 กรัมต่อวัน ผู้ป่วยสามารถหาทานได้ไหมครับ ผู้ป่วยสามารถทานโดยปกติได้ไหม ทานเข้าไปแล้วกระบวนการย่อยจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นการใช้โปรตีนจากพืชสารสกัดจากพืชเป็นโปรตีนนะครับ การมองโปรตีนไม่ใช่มองแค่เนื้อสัตว์ครับ แต่สามารถทานจากโปรตีนจากพืชได้ พืชจากถั่วหลากหลายสายพันธุ์ เพื่อจะให้กรดอะมิโนครบ การสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ครับจำเป็นต้องใช้โปรตีนจำนวนมากเพราะเซลล์เสื่อมจำนวนมาก เพราะฉะนั้นนะครับทักเข้ามาปรึกษากันเพิ่มเติม เอาแค่พื้นฐานก่อน การเติมโปรตีนพืชนะครับ โปรตีนอะบูมินเข้าสู่กระแสเลือดให้เร็วเพื่อให้โปรตีนไปสร้างเซลล์ใหม่ให้กับผู้ป่วย เซลล์ทุกเซลล์ก็มีการผลัดเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้ว ไอ้เซลล์เสื่อมเติมโปรตีนเข้าไปทำให้เซลล์เสื่อมนั้นดีขึ้น โครงสร้างเซลล์ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการเกิดเซลล์ใหม่ เพราะฉะนั้นการเติมโปรตีนเนี่ยอันนี้คือจุดสำคัญ หลังจากนั้นครับก็ต้องเติมสารอาหารเฉพาะเจาะจงในการดูแลภายในเซลล์ โปรตีนดูแลโครงสร้างภายนอกเซลล์ครับ แต่วิตามินแร่ธาตุกรดอะมิโนวิตามินแร่ธาตุนะครับเอนไซม์สารอาหารจำเป็นอีกหลากหลายชนิดครับ ที่จะเข้าไปอยู่ในเซลล์ ไปดูแลเตาไมโตคอนเดรีย ไปดูแลเทโลเมียร์ไปดูแลโครโมโซม ไปดูแลการทำงานภายในเซลล์นะครับ นี่คือขบวนการซ่อมเซลล์ครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าผู้ป่วยตอนนี้จะอยู่ระยะไหนก็แล้วแต่ มะเร็งก็คือมะเร็ง นะครับเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสมะเร็งแต่เราต้องมาโฟกัสที่เซลล์เสื่อมโดยการใช้สารอาหารจำนวนมากหลากหลาย นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของโปรตีนแล้วก็ในกลุ่มของการดูแลฟื้นฟูเซลล์สร้างระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวก็คือเซลล์โครงสร้างของเซลล์ก็ไม่ได้แตกต่างกันเพราะทุกเซลล์ก็ต้องมีเยื่อหุ้มเซลล์ก็ต้องมี เตาไมโตคอนเดรียต้องมีเทโลเมียร์เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นนะครับการดูแลด้วยสารอาหารแบบครบองค์รวม จะส่งเสริมให้ร่างกายผู้ป่วยมีพัฒนาการขึ้นดีขึ้นเมื่อเซลล์อักเสบเป็นเซลล์ที่ดีขึ้น นะครับนี่แหละครับคือจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น จะทำให้ระยะสุดท้ายมันมีเวลา วันนี้มันยังไม่หมดนะครับ หมอหยุดการรักษาแต่ชีวิตยังอยู่ครับ ยังทานข้าวได้ยังนอนหลับได้ นะครับอวัยวะสำคัญยังไม่หมดนะครับตับยังไม่โดนทำลายหมดสมองยังไม่โดนทำลายหมดในหลอดเลือดยังไม่แย่ถึงขนาด ภูมิคุ้มกันต่ำจนกระทั่งว่าหมดภูมิคุ้มกันจนกระทั่งเกิดภาวะของการติดเชื้อแทรกซ้อนมันยังไม่ถึงวาระนั้นนะครับร่างกายยังพอที่จะเติมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายได้การหมดเรี่ยวหมดแรงก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ ถ้าดูแลเซลล์ได้ดูแลระบบภูมิคุ้มกันได้นะครับการดูแลเซลล์ก็คือการทำให้ร่างกายมีเรี่ยวมีแรงเพิ่มมากขึ้นการหมดแรงมันก็ไม่เกิดขึ้น ภาวะของการสิ้นลมหายใจกับการหมดเรี่ยวหมดแรงมันก็ไม่เกิดขึ้นระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นภาวะของการติดเชื้อในกระแสเลือดก็ไม่เกิดขึ้น นี่แหละครับคือเหตุผลว่าระยะสุดท้ายไม่ใช่เวลาสุดท้ายระยะนี้คุณหมอ นะครับดูแลตามอาการทำไมเราไม่ทำให้ร่างกายเราดีขึ้นคุณหมอจะได้ดูแลง่ายๆนะครับการรักษามันก็จะดีขึ้นแล้วถ้าร่างกายดีขึ้นมากๆมีความพร้อมมากขึ้นคุณหมอก็กลับเข้าสู่กระบวนการรักษาใหม่ เราอะต้องมาเตรียมความพร้อมปรับร่างกายตัวเองเพื่อให้พร้อมกับสิ่งดีๆในชีวิตที่มันจะเกิดขึ้น เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยครับทักหรือโทรมาปรึกษาผมเพิ่มเติมถ้าสนใจในเรื่องของเซลล์บำบัดในเรื่องของภูมิคุ้มกันบำบัดในเรื่องของการปรับสมดุล นะครับ เป็นกำลังใจครับสู้นะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับนะฮะวันนี้ลมหายใจยังมี คนที่รักเราคนที่ดูแลเราใส่ใจผู้ป่วยการที่ผู้ป่วยรักตัวเองหรือคนที่ดูแลผู้ป่วยให้สิ่งดีๆการให้สิ่งดีๆคือการให้เซลล์ในร่างกายผู้ป่วยผู้ป่วยทุกคนต้องสู้โรคด้วยตัวเองนะครับ ถึงเวลาที่ผู้ป่วยต้องสู้โรคด้วยตัวเองครับสู้ด้วยเซลล์ที่แข็งแรงขึ้นสู้ด้วยระบบร่างกายที่ดีขึ้นสู้ด้วยภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นครับ ทักมาปรึกษากันเพิ่มเติมนะครับ